ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ตัวที่จะรอดเนี่ย เอ่อ ค่าทำผมคิดว่าจะอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ครับ ก็ต้องเป็นหลังคาบาคาวขึ้นไปก็คือมีเฟคี เดียโก้คาร์ลอส กริสมัน คาซิลิมเบนเซม่า แฟรงกี้เดยอง รามอส หรือซูเรส วาราน แล้วก็เมสซี่ เก้าตัวครับ ไปเลย มันอยู่ที่ว่ามันจะออกมาเป็นธงอะไร มันจะออกมาเป็นธงอะไร Come on ธงสเปน อาร์ บี คาบาคาว เฮ้ย ก็โอนะ ก็โอ พอดีคำ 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 คาบาคาว พอดีคำครับ คาบาคาว พอดีคำ พอดี บอยติ๊กมาด้วยเหรอ บอยติ๊ก คาบาคาว พอดีคำ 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 พอดี ดีคำ โอเคอยู่ โอเคอยู่ พอดีคำ พอดีคำ ไม่ดี ไม่แย่ คาบาคาว สองแสนฝ่าๆใช่ไหม Come on Come on โอเดกาดเหรอ โอเดกาดพอดีคำก็พอดีคำ โอเดกาดราคาเท่าไหร่วะ โอเดกาดสองแสนสาม พอดีคำก็พอดีคำ โอเดกาดยังไม่มีหน้าเลยโอเดกาดนะเฮ้ย แต่ก็ดีดีกว่าหลายตัวดีกว่าหลายตัว โอเดกาดสองแสนสามพอดีคำพอดีคำ ยังไม่มีหน้าเลย พี ซี รับเปิดครับเอ่อ inbox inbox FANPAGE ส่งรหัส Origin มาได้เลยครับผม ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ โอบบัก เมื่อกี้ได้ตัวอะไรครับ เมื่อกี้ได้โอบลักครับ ตัวที่สี่ครับไป ผมพร้อมให้เปิดแล้วจัดมาครับ แชร์มาเลยพี่องอาจเหมือนเดิมครับ เยอรมัน ดี เอ็ม โทนี่โครสก็พอได้อ่ะสองแสนนะครับ สองแสน โทนี่ครูส โทนี่ครูส สองแสน โทนี่ครูส แพงๆจัดไป ขอธงฝรั่งเศส ธงโอ้ยธงฝรั่งเศสธงฝรั่งเศส ฝรั่งเศส ผลบุญจากการแจกวิน ผลบุญจากการแจกวินยังส่งมาไม่ถึงคุณน้ำมนต์ยังส่งมาไม่ถึงมันมันมันตอนนี้มันติดติดติดเอ่อติดวันหยุดนักขัตฤกษ์มันยังส่งมาไม่ถึงครับส่ง อี เอ็ม เอส นะแต่ยังส่งไม่ถึงเดี๋ยวน่าจะส่งถึงสักสักวันพรุ่งนี้สักของรางวัลฟุตแชมป์อะไรเงี้ยน่าจะถึงครับตอนนี้มันยังส่งไม่ถึงผลบุญยังยังมาไม่ถึงผลผลการันตีลาลิก้า ของคุณเอ็นฟาโก เศสฝรั่งเศส เฮ้ย กิสมัน <laughs> ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับบาก หัวดอ <laughs> Yeah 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 กรีซมันอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย ตัวเท่าไหร่วะเก้าแสนได้ปะ แปดแสนเก้าแสนใช่ไหม เฮ้ยขึ้นไป เก้าแสนเก้าแสนตัวเก้าแสนเกือบล้านครับจะบอกเปิดแบบไม่หวังก็ได้เปิดแบบหวังน้อยแล้วกัน <laughs> เปิดแบบหวังน้อยแล้วกัน หวังน้อยไปไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เหมือนผมหวังน้อยไปเลยว่ะ แต่มันก็ไม่แปลกหรอกมันติด cooldown อยู่ไอ้เหี้ยติด cooldown อยู่ครับติด cooldown เดอะบอยอยู่ครับ ฝรั่งเศสฝรั่งเศสอะกูลุ้นมันสุดแล้วฝรั่งเศส ฝรั่งเศส โอเดกาดอีกแล้ววะ พอดีคำพอดีคำโอเดกาดน่าจะมาบ่อยอะดูทรงนะพวก rate น้อยๆน่าจะมาบ่อยโอเดกาด พอดีคำพอดีคำพอดีคำโอเดกาดพอดีคำ สองแสนนะไปลาลิก้าไป come on ฝรั่งเศสฝรั่งเศส เฮ้ย เฮีย อ่า มันก็คงจะเป็นโอคัมโปสอยู่แล้วล่ะเมสซี่แต่ออกยากกว่าใส่เสื้อบาต้าอะไรแบบ อ่าเย้ย คิวเยอะไหมพี่ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ เยอะ พารานอย นี่แหละมีคนกดซับมาได้ตัวดีแน่นอน ฝรั่งเศสอาเจนอุรุกวัย อุรุกวัยมาไม่ต้องลุ้นเลยอุรุกวัยอุรุกวัยจบๆไป เปน อาร์ บี คาบาคาวก็โอเคนะก็โอเคนะครับก็โอเคสามแสนก็โอเค ไม่ดีไม่แย่ไม่ดีไม่แย่แต่นี่คาบาคาวจัดไปสวยอยู่ใส่เสื้อสวีเดนด้วยไป โกที่เรตติ้งเยอะที่สุดในเกมครับ ยานอบหลัก เรียบร้อยครับ ขอบคุณมาก Come on baby โทนี่ครูซเหรอ โหการ์ดสีดำมาเลยพอดีคำพอดีคำโทนี่ครูซพอดีคำสองแสน เสียดายไม่เป็นลามอสวาลานแต่ก็ยังดีนะก็ยังดีครับกับโทนี่ครูซครับผมปั๊มสวัสดีครับ อุรุกวัยแบบต่อเนื่องมา ไง ยังไง ไป แฮตทริกแฮตทริก ปาเลโคสามตัวล้วน โอ้ยขอฮอลแลนด์มาฮอลแลนด์มาเลย ฮอลแลนด์มาเลยฮอลแลนด์มาเลยสัตว์ ฮอลแลนด์มาเลยขอบคุณสิบห้าดวงครับจากคุณณัฐชัยครับ ฮอลแลนด์มาเลย เยอรมัน อี เค เอเกล ขอบคุณน้องบอลป๊อกมากครับสำหรับการต่อซับนะ ของฝรั่งเศสอะผมว่าแจ่มสุดละ อุรุกวัยก็ได้นะจบๆเลยครับ ฝรั่งเศส สเปนนี่เริ่มไม่อยากได้แล้วไอ้เหี้ย โอเคคาบาคาวคาบาคาว คาบาคาวคาบาคาวคาบา yes ใส่เสื้ออะไรเนี่ย เสื้ออะไรวะเท่ดีครับคาบาคาว แดนนี่คาบาคาวได้ไอ้ไอ้เหี้ย come on ฝรั่งเศสอาเจนก็ได้อาเจนอย่างน้อยมันลุ้นแค่สองตัวครับ อ่าสัตว์เอ้ยสันติก็ยังดีกว่าปาเลโคเยอะครับ สันติมันยังตัวละสองแสนดีกว่าปาเลโคเยอะ ดีกว่ามากๆอ่ะเสื้อลิเวอร์พูล เลโทรใช่ไหมโหโคตรเท่เลยว่ะสวยดีสวยดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่เยี่ยมหรอกแต่ก็ยังดีดีกว่าปาเลโคเยอะ ขอตัวเจ๋งๆหน่อยขอตัวเจ๋งๆหน่อย ตัวเจ๋งๆหน่อย เจดีน่ามา เห็นปะ สัตว์เอ้ยควย อ่าคาบาคาวอุ้ยคาบาคาวออกรัวๆเลยนะ คาบาคาวออกสี่ตัวแล้วไอ้เหี้ยเท่าปาเลโคแล้วเอ้า เพิ่งได้กรีดมันมาตัวเดียวขออีกตัวไหม วงฝรั่งเศส come on ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส อาร์เจนตินา สเปนอีกแก อี เอ็ม ปาเลโคตัวนี้ฮะ ปาเลโค เวล ไม่ต้องออกมากอดซิล่าหรอก ไป ไป ไอ อาแอตเลติโกมาดริดด้วยหมายความว่าไงวะ หมายความว่าไง เอ้ยเดียโก้คาร์ลอสไอ้เหี้ยผมนึกไม่ออกว่าบราซิลใครวะ ซี บี ผมไม่ใครวะเฮ้ยเดียโก้คาร์ลอสแจมผมนึกไม่ออกว่าใครครับเดียโก้คาร์ลอสหน้าไม่เหมือนน่ะ แต่ก็โอเคโอเคเท่าไหร่เจ็ดแสนเนี่ยประมาณเจ็ดแสนครับเยี่ยมเยี่ยมเดียโก้คาร์ลอสเยี่ยมเยี่ยม ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยโอเคอยู่เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ แสนประมาณเจ็ดแสนครับเดียโก้คาร์ลอส อ่าโอเค เอ็กซ์ ไอ come on baby come on come on เยอรมัน ดี เอ็ม โทนี่ครูดโทนี่ครูดก็ออกบ่อยครับโทนี่ครูดคาบาคาวปาเลโฮนี่คือออกบ่อยครับ พอดีคำพอดีคำโทนี่ครูสออกบ่อยออกบ่อย โอ้ใส่เสื้อมาดริดด้วยสัตว์ในตัวมาดริดเรียบร้อยครับแต่ทีมยากๆหน่อยไป สเปนอีกแยะ ซีบี รามอส <laughs> เย้ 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 ขอตัวดีๆให้จัดทีมยากหน่อย โอ้ไอ้เหี้ยล้านหนึ่งเซอร์กี้รามอสไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ดีกูมาแบบนี้บ้างนะมึง yes yes วู้ เซอร์จี้รามอสครับล้านหนึ่งประมาณเก้าแสนเจ็ดตอนนี้น่าจะล้านแล้วผมว่าครับ ล้านหนึ่งตีไปล้านหนึ่งครับ เฮียโอ้ ลาลิก้า ที โอ ที เอส จัดไป น้องมาวินจัดไป ดูลุกหน่อย โอ้ เมื่อกี้ผมพูดว่าธงอูรุกหน่อยวู้ ลุยซัวเรส yeah yeah ท่ามันท่ามันท่ามัน yeah ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยโอเคอยู่นะไอ้เหี้ยวันนี้ครับ ร้านแตกอีกแล้วครับหลุยส์ซัวเรสครับผม โอ้ล้านห้าวู้ ไม่เอาเยอรมัน no เยอรมัน no เยอรมัน ไม่เอาเยอรมันนะไม่เอา อย่านะมึงไอเวน สเปน บี เอ็ม อ๋อสันติกาโซล่าโอเคสันติกาโซล่าพอดีคำครับพอดีคำพอดีคำสันติกาโซล่า โอเคเยี่ยมตุ้ย ผ่านผ่านผ่านแม่งไม่ทันตั้งตัวครับแม่งโดนผมแน่ แม่งโดนแน่แม่งโดน on baby Come on baby ดีกา คือธงมันหมดลุ้นน่ะ คือมันไม่แย่หรอกแต่ธงมันหมดลุ้นเลยครับโอเดกาดครับ สงสาร เจนีน่าเจนีน่า สเปน อาร์บีคาบาคาวโอเค คาบาคาวออกบ่อยนะ ออกไอดีกูบ้างเถอะคาบาคาวละโอเคมาคาบาคาวสามแสนครับผม เอ้ยเกมหลุดไอ้เหี้ย เอายังไงเนี่ยเอามาแล้วกดแพ็คไปยังกดไปแล้วนึกว่าหลุด ยังไง ฮอลแลนด์เดยอง <laughs> เผลอแพ็คเฮ้ยทีเผลอแพ็คได้ว่ะแบบปุ๊บกดปุ๊บปุ๊บเลยอ่ะเฮ้ยเดยองล้านหนึ่งวู้ ไอ้วันนี้แม่งมาวันนี้มามาครับมาเดยองล้านหนึ่งย่า ย่า ย่า เอาเรื่องล้านหนึ่งวู้เผลอแพ็คเผลอแพ็คคนดูไม่ทันแล้ว เจนติน่า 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 เจนติ สเปน ซี บี อาร์ บี คาบาคาววู้ ไอโอเคโอเคน้องอยากได้คาบาคาวอยู่เมื่อกี้ผมเห็นในคอนเซปต์ครับได้คาบาคาวมาถือว่าตรงจุดได้ตัวที่อยากได้เป็นอะไรที่เยี่ยมแล้วครับจัดไป ทีมคุณปั๊มต้องเมสซี่แล้วล่ะถึงจะมีกำลังใจกลับมาเล่นครับ ต้อง อาร์ ดับเบิลยู เจ แล้วล่ะ เจติน่า อาร์ ดับเบิลยู มา สเปนอีกแก อาร์ เอ็ม ใครวะ เจอหลาด อย่างน้อยเปิดได้ตำนานหงครับเจอหลาดตำนานหงทั้งคู่เลยนะทั้งเจอหลาดทั้งโมเรโน่เลยนะคุณปั๊มโอเคอยู่โอเคอยู่ ได้ ซี เอ็ม เฟคี yeah yeah เฟคีหกแสนวู้ yeah เนบิลเฟคี Team of the Season ทำไมเสื้อมันรัดขนาดนั้นนะ เยี่ยมเยี่ยมครับผม โซเลสก็ได้โซเลสก็ได้เด็กหงน่าจะถูกใจครับอุรุกวัยมาอุรุกวัยมาจบเลยไม่ต้องลุ้นครับ อุรุกวัยฮอลแลนด์มา เจนก็ได้นะ จัดไม่ต้องลุ้นเหมือนกันครับโอเดกาดครับ ไม่ต้องลุ้นเหมือนกันครับ กาด ตำนานมาดริดครับ คงไว้ย่อยลีกต่อไปโอเดกาดจัดไปครับ ยุงแพ็คอุ้ยเชียเอ้ย แตกไหมนี่ จอยตกแพ็คยังไง สเปน ซี บี แอล บี โอ้โห จอยตกแพ็คกูไม่ขลังเลยเฮีย ยูริ โอเดกาดอีกแกไอ้เหี้ย โอเดกาดโอเดกาดมันเริ่มบ่อยมันมันเริ่มมันจะแซงคาบาคาวแล้วนะโอเดกาดเนี่ยไอ้สัส ความรัวของมันจะแซงคาบาคาวแล้ว ขอบคุณมากครับ come on อาริก้า come on อาเจน อาร์ ดับเบิลยู มา อาเจน สเปน อาร์ บี คาบาคาว คาบาคาวแบบรัวๆ เอคาบาคาวใช้ได้ใช้ได้ดีโก้คาร์ลอสวารานรามอสไข่ก็ได้เป็นบราซิลมาเลยก็ได้นะ เป็นฝรั่งเศสก็ได้ครับ ฝรั่งเศสก็โอเคบราซิลก็ดีครับ เอ็ม เยียบเลย อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู ต้องมาแล้วครับผม ต้องมาแล้วครับ Come on baby เยอรมัน ซี เอ็ม โทนี่ครูด อาร์เจนตินามาหน่อยเร็ว อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู สเปนอีกแยะเฮีย แอล บี ยูริ เปชิเชตา มันเปลี่ยนตาเป็นตาบาเลนเซียด้วยนะ เข้ามาหน่อยบาเลโฮเร็วอยากได้เหลือเกินว่ะอยากได้ อยากได้อยากลองดูว่าความช้าของเองนั้นเป็นยังไง ดีเอโกคาร์ลอส ได้ผลมันได้ผล สูตรหนามยอกต้องเอาหนามบ่งมันได้ผลมันได้ผล ดีเอโกคาร์ลอสโอเคใช้ได้ใช้ได้ ไอ้นี่มันอยู่เป็นแฟนมาดริดพันธุ์แท้เลยครับเรียกว่า เข้าเส้นอ่ะคือกรีดเลือดออกมาเป็นสีขาวอะครับ กรีดเลือดออกมาเป็นสีขาวอะครับ แฟนมาดริดพันธุ์แท้ครับผม หลุดวงโคจรไปไกลเลยสัส ไป เงินก้นบ่อเลยนะ อี เอ อาเจน อาร์ ดับเบิลยู ต้องมาแล้วล่ะ นี่คือเงินก้นบ่อเลยครับ ฝรั่งเศส ซี เอฟ เบนเซม่า <laughs> เงินก้นบ่อ ลูกเบนเซม่า เย้ คาริมเบนซีมาคาริมเบนซีมาคาริมเบนซีมา จะได้จะได้เท่าไหร่คาริมเบนเซม่าเท่าไหร่ล้านหนึ่งถึงปะ โว้เยี่ยมตุย สเปน อาร์ เอ็ม On baby หล่อแพ็ค เท่แพ็ค บูชายันปาเลโฮ ขอบคุณห้าสิบดวงครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปาเลโฮ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปาเลโฮ ฮอลแลนด์มา ฮอลแลนด์มาอาเจนมา ฮอลแลนด์อาเจนมา บราซิลเดียโก้คาร์ลอส เดียโก้คาร์ลอสออกบ่อยนะเอาจริงครับ ถือว่าออกบ่อยนะถือว่าเป็นตัวแพงที่ออกบ่อยมาก ออกบ่อยมากน่าจะประมาณหกตัวแล้ว ไม่รู้จำไม่ได้ว่ากี่ตัวแต่เยอะครับน่าประมาณห้าหกตัวประมาณนี้ออกบ่อยครับ เดียโก้คาร์ลอสออกบ่อยรออาเจนอาร์บิวเนี่ย อาเจนอาร์บิวเนี่ยยังไงเนี่ยเออ เจนอาร์บิวเนี่ย สเปนอีกแล้วไอ้เหี้ย อาร์ เอ็ม ไอ้เหี้ยเปิดใน พี ซี เจอราร์ดโมเรโน่มาบ่อยนะ มาประมาณสี่ตัวแล้วครับ มันเป็นไรปะเนี่ยไอ้เหี้ย ตัวกูไม่ได้ แต่ก็โอเคน้องเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลครับใส่เสื้อลิเวอร์พูลก็รู้ครับเป็นแฟนลิเวอร์พูลครับ ได้ทั้งเจอราร์ดได้ทั้งโมเรโน่ยังไงก็ดีใจอยู่แล้วนะขอโทนี่ครูซ come on เยอรมัน เยอรมัน come on เยอรมัน เฮ้ย อ่ะ โอ้คำโพส เย้ย ขอโทนี่ครูซไอ้เหี้ย โอ้ ถ้าขอโทนี่ครูซแล้วได้เมสซี่นี่ยังโอเคนะขอโทนี่ ขอตัวเจ๋งๆหน่อย ขอตัวเจ๋งๆหน่อย Come on สเปน เอส ที โอ้ ได้ จนได้จนได้จนได้ จนได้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  เรียบร้อยอะโม สเปนจงมา คัมมอน สเปน ซี เอ็ม ปาเลโค สเปนจงมา เรียบร้อยตัด สเปนจงมาตามนัดเลยไหมมึง ตามนัดเลย ตามได้นานครับฉับพลันแพ็คครับ ไม่ได้ใช้นานครับฉับพลัน ลั่นแน่เลยว่ะเอติน่าปะเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่ะ เยอรมัน ซี เอ็ม โทนี่ครูส โทนี่ครูสใส่เสื้ออินเตอร์ด้วยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโทนี่ครูส ขอบคุณมาก อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู ตอนนี้ต้องการอาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู กับ ซี บี ฝรั่งเศสครับ ดวนดวน ดวนดวน โอเดเพื่อนเอ๋ยโอเดกาดนะครับ โอเดกาดมันก็ไม่แย่นะมันสองแสน หลับปุ๋ยแพ็ค เอาโอบักทำได้สเตเก้นนี้ พันแพ็คจับพันแพ็ค จับพันแพ็ค มาแล้วลงทีมได้เลยครับ มาผิดไอดีเพราะว่าเฮีย กูมีอาโนอยู่แล้วสัตว์ <laughs> โอ้ โอ้ กูมีอาโนอยู่แล้ว โอเดเพื่อนเอ๋ย โอเดกาด เพื่อนเอ๋ย เดเพื่อนเอ๋ย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม